สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ที่โกดังสามนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ รถเก๋งอเนกประสงค์นะครับ อีกสักคันหนึ่งนะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ท่านใดสนใจนะครับ เห็นคันนี้แล้วอยากได้นะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงที่เลยนะครับ อีกอย่างนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเองนะ เราก็มีบริการรถสไลด์นะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ ค้าขายออนไลน์นะ ธุรกิจส่วนตัวนะครับ ออกได้หมดนะ เกษตรกรก็ออกได้นะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ค่างวดของคันนี้นะ ผ่อนนานสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลย งวดละประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดมีรายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดนะครับ ออกคันนี้ คนเดียวได้เลยนะครับ ออกได้เลยนะ ท่านใดมีเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์กันไปเลยสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ รถมือเดียว รถบ้านมือเดียวเลยนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า อี พาไปดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ริ้วรอยไม่มีนะ เก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในส่วนของงานสีนะครับ แจ้งตามตรงนะว่าทางเพชรยนต์เรานะครับ มีการเก็บงานสีบ้างให้บางชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่ พร้อมใช้งานเลยเนาะ ออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ขับใช้อย่างเดียวนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ Gen สาม ตัวแรกนะครับ กระจังหน้าเขาจะเป็นโฉมนี้นะครับ สีเดียวกับสีตัวรถเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินนะ กระจังหน้าจะเป็นชิ้นเดียวกับกันชนหน้านะครับ มีโครเมียมตรงกลางนะ หากเช้นอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นรูปทรงตัว Y หรือว่าตัว T นั่นเองนะครับ มีโลโก้ Toyota ด้านหน้านะครับ เหมือนเดิมชัดเจนแบบนี้นะ แบรนด์หลักอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับ หลอดไส้แบบฮาโลเจนนะ โคมไฟสวยๆ ใสๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองแต่อย่างใดนะครับ มีเพียงริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ป้ายทะเบียน สี่กไก่ลอลิง ห้าหกเก้าแปด กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หากท่านใดชอบเลขนี้นะ ผมก็ยินดีด้วยเลยนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีให้นะครับ หากอยากได้นะ แล้วแจ้งผมนะครับว่ามาจากคลิปนี้นะ ผมแถมฟรีให้เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าไปเลยนะครับ สวยขนาดนี้ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับ ร่องนะนี่ดูร่องไฟของตัวรถนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเนาะ ก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับ ร่องไฟเขาจะแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะ ล้อแม็กนะครับ มาดูล้อแม็กกันเนาะ แม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลย สีบรอนซ์เงินนะครับ สีเงานะ ตัวนี้สีเมทัลลิก ซีรีส์ยางนะครับ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะ แม็กขอบ สิบห้า รัดด้วยยางมิชลินนะครับ ยางมิชลินได้ยางปี สอง พันยี่สิบ นะครับ ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ นะ ยางมิชลิน ต้องบอกเลยนะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ แบรนด์หลักๆเลยนะครับ นี่ ดอกยางนิ่มๆนะ ร่องยางลึกๆนะครับ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ มาดูซุ้มล้อด้านในกัน โครงสร้างด้านใน อ่ะ เปิดแฟลชนิดนึงนะครับ นี่ รอยเม็ดอาร์คนะ อยู่ครบเลยนะครับ โช้คเดิม สปริงเดิม รอยมาร์กสีแต้มสีนะ อยู่ครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของเดิมพ่นบอดี้ชูทพ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีเลยนะครับ รถมือเดียวเองนะครับ รถมือเดียวคันนี้ รถบ้านมือเดียวเลยนะ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ พับปรับไฟฟ้าเลย ฟิล์มมีให้เช่นกันรอบคันนะ ฟิล์มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ มองจากตาเปล่าตรงนี้นะ กระจกนะครับ กระจกเป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ ผมดูให้หมดแล้วนะ กระจกเป็นกระจกโตโยต้ารอบคันนะครับ มาดูในส่วนของหลังคานะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะ ในส่วนของงานสีนะครับ สีไม่ด้านแน่นอน การันตีโครงสร้างให้นะ รถทางเพชรยนต์เรานะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะ หากตรวจพบเจอนะครับ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ ภายในนะ แผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะครับ หัวน็อตเดิมนะ ซีลเดิมๆนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะครับ วัสดุต่างๆนะ นี่คุมโทนไปด้วยสีดำเลยนะครับ ตัดกับสีเทา เทาเข้มๆนะครับ ในส่วนนี้เทาเมทัลลิกเข้มๆเลยนะครับ สวยนะภายในนี่ไฮไลท์เลย เจ้าของเดิมนะครับ หุ้มเบาะมาให้ ด้วยนะครับ หุ้มเบาะมาให้ ปกติแล้วจะได้เป็นเบาะผ้านะสเปคนี้ อันนี้เจ้าของเดิมหุ้มเบาะหนังสีดำมาให้ดูดุดุกันไปเลยภายในนะครับ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ ในส่วนของเบาะนะ หัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีขายนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะ หัวน็อตไม่มีแกะเลย แผ่นเพจเดิมๆนะ เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์นะครับ ตรงแน่นอน มาดูโครงสร้างกันนะครับ ผมพาดูนะ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับ นี่แบบนี้เลย สวยมากนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้นะ เขาจะเชื่อมโดย robot โรงงานนะครับ robot เขาจะคีบคีบคีบให้ออกมา เป็นรอยเชื่อมนะ เป็นรอยเชื่อมระหว่างแผ่นเหล็กนะครับ จะมีทุกคันนะครับ รอยเม็ดอาร์คตัวนี้นะครับ นี่ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะ ทั้งคันเลยนะครับ สำหรับคันนี้ การันตีโครงสร้างให้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ หากเม็ดอาร์คพวกนี้ไม่อยู่นะ ไปดูที่ไหนแล้วไม่มีนะครับ สันนิษฐานได้เลยนะว่ารถคันนั้นนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะครับ แต่รถทางเพชรยนต์เรานะ สวยคัดเกรดมาให้อยู่แล้วนะครับ เม็ดอาร์คมีครบทุกประตูทุกบานแน่นอน มั่นใจได้เลยนะครับ สวยๆนะ แผงประตูด้านหลังนะ เดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างต่างๆนะ นี่ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้คันนี้ไปใช้งานนะ ผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะครับ งวดละประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังนะนี่ระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสคู่หลังได้เป็นดัมนะครับแม็กสวยๆนะทั้งสี่วงรัดด้วยยางมิชลินทั้งสี่เส้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาดูด้านหลังนะไฟด้านหลังไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหมองเลยนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะมาดูฝาท้ายนะนี่สติกเกอร์นะครับศูนย์ยังอยู่เลยนะครับสติกเกอร์จากศูนย์ป้ายแดงของเขานะโลโก้ Toyota Vios ต่างๆมีให้ครบถ้วนเลยเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้สองจุดนะมาพร้อมกับไฟทับทิมนะครับสองดวงนะที่กันชนท้ายกุญแจเขาจะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขแบบนี้นะครับเป็นปกตินะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะเม็ดอาร์ครางน้ำต่างๆนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะไม่มีริ้วรอยของละอองสีนะครับเดิมๆเลยนะนี่ครับ สวยๆหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขเลย สวยมากนะด้านหลังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขสวยๆรถสภาพสวยๆนะอยากให้ได้ไปใช้กันนะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำกันไปเลยนะครับอยากให้ได้รถดีๆไปใช้นะรถไม่ใช่ซื้อแล้วจะอยู่ได้แค่ปีสองปีนะครับอยู่กับเราไปอีกยาวเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับ ใช้กันได้ยาวๆนะครับอยากให้ได้รถมีคุณภาพไปใช้นะนี่ภายในนะครับกว้างๆนะมีถาดรองสัมภาระมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านล่างกัน ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับอยู่ครบถ้วนนะในส่วนของด้านหลังสีพื้นก็เสมอกันนะสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ไม่มีรอยเจาะนะรถไม่เคยติดแก๊สนะครับอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนเลยนะครับซีลทางมะพร้าวสีไข่นะด้านหลังก็ยังอยู่นะครับมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่เม็ดอาร์คนะคมๆนะครับรถไม่มีรอยเจาะไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับ หากซีลพวกนี้นะเป็นสีเดียวกับสีพื้นนะสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถคันนั้นนะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุมากนะครับแต่อันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะซีลก็ยังเดิมๆนะครับหากท่านใดนะสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับสามารถมารับชมได้ทุกวันเลยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะดูได้เลยนะผิวพรรณบางๆเหลี่ยมสันคมๆแบบนี้นะครับ สวยมากคันนี้นะต้องรีบจับจองเลยนะครับทางเรามีเซลล์มากกว่าสามสิบท่านเลยไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นแน่นอนนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับ คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้อยู่แล้วนะแผงประตูฝั่งคนขับไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะครับหัวน็อตเดิมนะซีลเดิมๆทั้งสิ้นนะแผงประตูนี่ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับหัวน็อตประตูต่างๆนะอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลย นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ สวยนะ น่าใช้นะครับ หาอยู่นะ ผ่อน หกพัน เท่านั้นเองนะครับ ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาผมนะ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ มาดูโครงสร้างฝั่งคนขับกันบ้าง ต้องบอกว่าแกะไปตรงไหนก็เจอเม็ดอาร์คนะครับ นี่ เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ ต้องมีนะ หากไม่มีนะ รถคันนั้นนะโดนมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าออกจากศูนย์ออกจากโรงงานทุกคันนะครับ จะต้องมีรอยเม็ดอาร์คพวกนี้อยู่นะครับ หากไม่มีเนี่ยโดนมาแน่นอนนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นยูริเทนนะ แอร์แบ็กมีให้คู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูเลขไมล์กัน สำหรับคันนี้ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันกิโลเมตรนะครับ ต้องบอกว่าไม่เยอะนะ แสนห้าไม่เยอะ รถใช้งานปกตินะครับ วิ่งปีละไม่ถึง ไม่ถึงสองหมื่นเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะ วิ่งน้อยมากนะครับ มาดูคอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ไม่มีคราบกาวนะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่ วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม ใช้งานได้นะ ผมขออภัย ผมไม่เปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวคลิปผมลงไม่ได้นะ แอร์เป็นระบบแมนนวล ปรับได้สี่ระดับ ช่องชาร์จไฟต่างๆมีให้นะ คอนโซลนะ สวยๆ สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ คอนโซลของเขารวมไปถึงฐานเกียร์สีบรอนซ์เงินนะครับ เกียร์ไม่ร่อนไม่ร่อนนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดแบบนี้สวยๆ ช่องเก็บของก็ใช้งานได้ปกตินะ อันนี้เป็นใบสคบนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะ ผมขายราคานี้เลยนะครับ สามหนึ่งเก้า ปีหนึ่งห้านะครับ ผ่อน หกพัน นะครับ ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ คันนี้รีบจับจองเลยนะครับ มาดูในส่วนของหลังคารถกันบ้างดีกว่า ไม่มีรอยเจิมนะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับ สภาพสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะ เดินด้วยตะเข็บด้ายสีดำ เบาะไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนะ ในส่วนของเบาะหนังนะครับ มาดูแผงประตูด้านหลังนี่ สวยทุกจุดจริงๆ คันนี้นะครับ กระเป๋าจิงโจ้มีให้สองฝั่งนะครับ เก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะ มีช่องวางแก้วตรงกลางให้ด้วยนะครับ เบาะด้านหลังนี่ ไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นนะ เบาะสวยๆ ได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวรถภายนอกภายในเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ไปดูหน้าห้องเครื่องแล้วก็ไปดูเครื่องยนต์กันครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะ ตัวฝาดำ วี วี ที ไอ ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า รองรับได้สูงสุด อี ยี่สิบ นะครับ อี แปดห้า ยังไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูกันนะ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องอย่างแน่นอนนะ ฝาสูบฝาวาล์วต่างๆนะไม่เคยเปิดนะรอยมาร์กสีแต้มสีตามหัวน็อตก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ สายพานลูกรอกต่างๆไดชาร์จคอมแอร์นะวิ่งกันเงียบๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะครับ แบตเตอรี่ต่างๆใช้งานได้ปกติ นะครับ หน้าห้องเครื่องต้องบอกว่าสวยมากนะ พวกคานต่างๆนี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ มีขยับ ด้านหน้าซ้ายนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ จากที่สังเกตตรงนี้นะ แต่คานด้านในนะต้องบอกว่ายังเดิมๆโครงสร้างเดิมอยู่นะคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับนี่หัวน็อตคานเดิมนะเบ้าโช้คเม็ดอาร์คต่างๆ ครบถ้วนเลยนะครับ อาจจะมีงานสีเล็กน้อยในส่วนของแก้มชิ้นนี้เท่านั้นเองนะครับ ภายในนะนี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีการถอดเลยนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์น้ำยาแอร์นะฉนวนกันความร้อนนะไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับคุณผู้ชม ดูได้เลยจากตรงนี้นะฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าลึกๆแบบนี้นะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ ฝั่งนี้ต้องบอกว่าเดิมสนิทเลยนะครับนี่สวยมาก ซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆ ซับในของเขานะเม็ดอาร์คครบครบสวยๆนะครับคานนะห้องเครื่องสีสวยเสมอกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะสำหรับคันนี้ หากท่านใดสนใจนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบห้า นะผ่อน หกพัน นะครับคันนี้ติดต่อเข้ามาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่เนาะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ